แม่ แม่อย่ามายุ่งกับหนูนักเลย หนูจะนอน แม่จะมาวุ่นวายอะไรกับหนูนัก แม่ออกไปทำงานของแม่เลยนะ น้องสีนอนนะแม่นะ เห็นไหม มันได้ฟีลได้แม่ มันมีพัดลมแล้วมันก็จะเย็น เอ้ย บรรยากาศเหมือนชายทะเล นะแม่นะ แม่เอาไปช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เลย แม่ไม่ต้องห่วงหนูเลย หนูออกไปไหนไม่ได้เลย นะ หน้าต่างก็ปิดเรียบร้อย นะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วแม่ ไม่ไหว ไม่ไหว ทับปังอก โอ้ย โอ้ย มันไม่ไหวจริงๆแม่ มันฝืนไม่ไหวแล้วจริงๆ ลมมันเย็น แม่จะมาพูดอะไรเนี่ย ข้าวปั้น ข้าวปุ้นจะนอน แม่มาว่าวอีหยัง ข้าวปุ้นจะนอน ได้ยินบ่หูแม่ แม่ได้ยินบ่ แม่อย่าเสียงดังเด้ ข้าวปั้นจะนอน ข้าวปุ้นจะนอน ปุ้น แม่ไปช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เลย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น เจ้าจงตื่นเดี๋ยวนี้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น เจ้าจงตื่นเดี๋ยวนี้ เจ้าจะนอนไม่ได้ เอ้ย เจ้าจะไม่ไหวไม่ได้ จะนอนไม่ได้ มันเย็นแล้ว เฮ้ย เจ้าอย่าเป็นแมวขี้เกียจสิ เอ้ย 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 ลุกขึ้นมาคุยกับ FC หน่อย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเอ้ย นี่ เอ้ย มันไม่ไหวจริงๆนะแม่เนี่ย เอ้ย ทำยังไงดีนะ มันจะตื่นน่ะ ข้าวปุ้น เฮ้ย เสียงอะไรอะแม่ เสียงอะไร เสียงหนูที่ไหนล่ะแม่ เอ้ย ตัวอะไรมาแม่ แต่ผมไม่ไหวแล้วแม่ ไม่ไหวจริงๆนะแม่ ดูตาผมสิ แม่ดูตาผม ผมจะไม่หลับ ผมจะจับ หนู หนูมาเหรอแม่ หนูมาตรงไหนอ่ะ เฮ้ย ไหนอะหนู ไหนอะแม่ เสียงหนูอยู่ไหน หนูมาแล้วแม่ โอ้ย เสียงหนูอะแม่ ไปเร็วๆ หนูมาแล้ว จับหนูเร็ว เร็วๆ เป็นแมวต้องไปจับหนูสิ เฮ้ยหนูมาแล้ว มันไม่ไหวแล้วแม่มันไม่ไหว แม่อย่ามากวนแม่อย่ามากวนคนคนจะนอน ไอ้ข้าวปุ้นจะนอนแม่อย่ามายุ่งได้ไหม หนูมากี่สิบตัว ปุ้นก็ไม่สนใจ ไอ้ไปช่วยพ่อรดน้ำกันดีกว่า ปุ้นเอ้ย หนูมาเร็วๆ หนูมากี่สิบตัวผมก็ไม่ไหวแม่ โอ้ย ผมไม่ไหวจริงๆแม่อย่าแกล้งผม หนูมา10ตัวนะมา10ตัวเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหวข้าวปุ้นไม่ไหวนะครับแม่ขอนอนขอนอน ไอ้ มาไหวจริงๆปุ้นไม่ไหวจริงๆเลยเหรอ ครับปุ้นไม่ไหวจริงๆเหรอ หนูมาแล้วปุ้น ข้าวปุ้นหนูมานะลูก เป็นแมวต้องจับหนูนะลูก ลืมตาจากนิด หลับตาซะทีรัก แล้วจงนอนหลับไหล เสียง รถด่วนขบวนสุดท้าย โอ้ยหนูก็แล้วเสียงรถด่วนก็แล้ว มันจะทำยังไงกับมันดี เฮ้ยข้าวปุ้น เจ้าจะเป็นแมวขี้เศร้าไม่ได้นะ ลูกเดี๋ยวนี้ มันเย็นแล้วเนี่ยไปช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ เฮ้ย เอ้ยเสียงอะไรนะแม่ เอ้ย ไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหว โอ้ยแม่จะแกล้งก้อยไปเห็นอย่าง โอ้ยโอเคโอเคไปก็ได้วะไปช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้คนเดียวก็ได้ นอนไปเลยนะ หลับจริงๆเลยไม่เอาวะไม่ไหวแล้ว FC แม่ค่อยบ้าไปแล้วบ๊ายบาย